เออเดี๋ยว
มันว่าอะไร
มันว่าได้เลยมันดีใจมากๆเลยค่ะมันบอกว่าคนไทยรวยค่ะ
อ๋อ ในมาลี ระดับ10 ตรี 10 โท 10 เอกเนี่ยในกัมพูชาในเขมรของมึงเนี่ยเงินเดือนเท่าไหร่
คนละ140,000 เรียว
อะไรนะ
มันบอกว่า เงินเดือน10 ตรี 10 โท 10 เอกเนี่ยประมาณ140,000 เรียว
อ๋อแล้วเท่ากับเงินไทยเท่าไหร่
ก็เท่ากับ 1,240 บาทต่อเดือนค่ะ
อ๋อ
อันเป็นกระเด็นกันกระกาเกาเกาเล็บตุกกระเดียเก็บตายกอกอกระดกากีเกเดตโมเรมองเป็นไป
มันว่าอะไรนะอีมาลีนี่มันพูดกูฟังไม่รู้เรื่องเลย
มันบอกว่าหักค่าข้าวค่าบำรุงที่พัก คนละ 80,000 เรียว
เท่ากับเท่าไหร่
ก็ประมาณ700 บาทไทยเหลือแล้วก็ คนละ540 บาทค่ะ
540 บาท แค่ไปซื้อของที่เซเว่นในตลาดก็หมดแล้วนะ ดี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 เอาแล้วพลทหารเกณฑ์ล่ะอีมาลีเงินเดือนเท่าไหร่
จันมันจะมันกันกันอยู่ที่ธนาคารเจ็บปันบัตรบัตรเดียวกัน
อีนี่กูหมั่นไส้เสียงมันจังเลย ใช่กูจะให้พี่น้องกูอยู่กูหัวแล้วไม่ต้องออกไปจากปากซอยนี้ เดี๋ยวกูจะเรียกอิสระมา
มันบอกว่า พลทหารเกณฑ์ 78,000 เรียวค่ะ
เท่ากับเท่าไหร่เงินไทย
เท่ากับ690 บาทต่อเดือนค่ะ อันกันการงัดกาเกาเลยก็เดสมเรงมองเตียวตายหมดเลยค่ะ
มันว่าอะไรกูฟังไม่รู้เรื่อง
อิมาลีบอกว่าหักค่าข้าวค่าบำรุงที่พักแล้วเท่ากับ 5,200 เรียวก็คือ460 บาทไทย แต่ยังเฮกว่านี้นะพี่น้อง เหลือคนละ230 บาทต่อเดือน
โอ้เวทนา น่าสงสารทหารเขมรจังเลย อีมาลีที่มึงแถลงการว่าคนเสียมไม่มีน้ำใจ กูหมั่นไส้มึงมากอยากจะเอาเท้ากระทืบหน้ามึงทั้งประเทศ เดี๋ยวกูจะให้คนทั้งบางทืบหน้ามึง มึงพูดจาไม่เข้าหูคนไทยในโลกโซเชียล วันๆมึงไม่ทำอะไรเที่ยว fake ข่าว fake news โกหกประชาชนไปทั่วโลก
เรียวเสียม ทางเขมรรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก
เนื่องจากว่า
กองพันเขมรส่งคนป่วยมารักษาที่เสียม ก็ไม่ยอมให้ไป พวกเสียมพูดถูกแล้ว ทหารเขมรเองไม่มีน้ำใจ
เออดีมึงรอดตายมึงรอดตายวันนี้ มึงฉลาดมึงรอด